สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม QGIS นะคะ ในหัวข้อการกำหนดค่าพิกัดอ้างอิงทางภูมิศาสตร์หรือ Georeferencing นะคะ การอ้างอิงตำแหน่งพื้นผิวโลกนะคะ คือขบวนการสร้างค่าพิกัดให้กับภาพหรือแผนที่ที่ไม่มีค่าพิกัดมาก่อน ให้สามารถอ้างอิงพิกัดเชิงพื้นที่ได้ตามต้องการ โดยภาพที่เราจะนำมานะคะ จะเป็นภาพที่ยังไม่มีพิกัด แต่ว่ามีบางส่วนที่เราทราบค่าพิกัดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเราจะใช้จุดนั้นเป็นจุดอ้างอิงในการที่จะกำหนดค่าพิกัดให้นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเลยนะคะ เลือกไปตรงที่เมนูข้อมูลภาพค่ะ คลิกเข้าไปแล้วก็ไปที่การอ้างอิงตำแหน่งบนผิวโลกนะคะ แล้วก็ไปที่การอ้างอิงตำแหน่งบนผิวโลกค่ะ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ การอ้างอิงตำแหน่งบนผิวโลก เสร็จแล้วเราก็มาต่อกันที่เปิดข้อมูลเชิงภาพนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่เราจะนำภาพที่เราจะทำการกำหนดค่าพิกัดอ้างอิงให้นะคะ มาภาพนี้เป็นภาพที่ยังไม่มีพิกัดนะคะ ชื่อในการสอนครั้งนี้จะใช้ภาพที่มีชื่อว่า Aerial นะคะ กด Open มาค่ะ เสร็จแล้วระบบจะถามว่าจะเซตค่าพิกัดให้กับภาพเป็นพิกัดระบบใดนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะเลือกเป็น WGS 84 หรือ Lat Long นั่นเองนะคะ ระบบก็จะโชว์ผลการเลือกข้างล่างนี้นะคะ แล้วกดโอเคเลยค่ะ เราก็จะได้ภาพของเรามาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการเพิ่มจุดเพื่อที่จะทำการอ้างอิงค่าพิกัดจากจุดที่เราทราบค่าพิกัดแล้วนะคะ โดยมากดตรงนี้ค่ะ ไอคอนนี้ ซึ่งมีชื่อว่าเพิ่มจุดนะคะ เราก็เลือกจุดที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นจุดตัดของถนนมุมหลังคาบ้าน หรือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญต่างๆนะคะ ในที่นี้เรามาดูกันค่ะ ตรงนี้เราจะเลือกเป็นตรงนี้เลยนะคะ เป็นฐานตรงนี้นะคะ กดคลิกขวาคลิกซ้าย คลิกเมาส์ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างนำเข้าค่าพิกัด เพื่อให้เราใส่ค่าพิกัดนะคะ ตรงนี้พิกัด x เราก็จะใส่ไปนะคะ 99.5238553 พิกัด y ก็จะเป็น 14.0269085 นะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยค่ะ ต่อไปจุดที่ 2 นะคะ จุดที่ 2 จะเป็นมุมหลังคาตึกนะคะ ที่ชนกันตรงนี้นะคะ กดเข้าไปแล้วก็นำเข้าค่าพิกัดเลยค่ะ เป็น 99.527523 ส่วน y นะคะจะเป็น 14.028636 ค่ะ กดโอเค ต่อไปจุดที่ 3 นะคะ จะเป็นมุมล่างขวานะคะ เป็นมุมหลังคาบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็นำเข้าค่าพิกัดไปเลย พิกัด x ก็เป็น 99.527467 นะคะ พิกัด y ก็เป็น 14 นะคะ .024823 กดโอเคค่ะ ต่อไปจุดสุดท้ายควรจะมีอย่างน้อยสักประมาณ 4 จุดนะคะ จุดอ้างอิง ไปที่หลังคาบ้านตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำเข้าค่าพิกัดนะคะ พิกัด x เป็น 99.52139 6 พิกัด y เป็น 14.030939 นะคะ เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยค่ะ ตอนนี้เราจะได้ค่าพิกัดครบแล้วนะคะ ซึ่งจะปรากฏข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าตาราง GCP นะคะ ขั้นตอนต่อไป จะเป็นขั้นตอนการกำหนดรูปแบบวิธีการนำเข้าค่าพิกัดนะคะ ไปที่กำหนด เลือกที่กำหนดการแปลง ตรงนี้นะคะ ชนิดของการแปลงเราก็จะให้เป็น Helmet เหมือนเดิม แล้วก็ใช้วิธีนะคะ จะเป็นการ resampling จะเป็นเลือกวิธีข้อมูลใกล้ที่สุดนะคะ การบีบอัดก็ให้เป็น none ผลลัพธ์ข้อมูลเชิงภาพตรงนี้เราก็ไปเลือกที่เก็บนะคะ ซึ่งตรงนี้จะตั้งชื่อมาให้เราไว้แล้วนะคะ เป็น Aerial ดัดแปลงแล้วนะคะ เราก็หาที่เก็บให้เลยค่ะ ไฟล์จะเป็น .tif นะคะ แล้วก็กด Save เลยค่ะ แล้วก็ SRS เป้าหมายก็คือเลือกระบบพิกัดให้กับภาพนะคะ ตรงนี้เราจะเลือกให้เป็น WGS 84 หรือระบบ Latitude Longitude นั่นเอง ซึ่งก็จะแสดงผลการเลือกอยู่ตรงนี้นะคะ กดโอเค เสร็จหลังจากนั้นก็กดโอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการเริ่มทำการสร้างค่าพิกัดตามที่กำหนดไว้ให้กับภาพนะคะ โดยไปเลือกที่ จะไอคอนจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ชื่อว่าเริ่มการเข้าตำแหน่งนะคะ ก็กดไปแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างดังภาพนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเรามาดูไฟล์ Output ที่ได้กันค่ะ โดยตรงนี้ขอพับไปก่อนนะคะ จะอยู่ตรงหน้าหลักนะคะ ตรงนี้จะเป็นภาพที่ทำการตัดแก้แล้วนะคะ ภาพจะมา โผล่อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะสามารถดูได้จากค่าพิกัดข้างล่างนี้นะคะ จะมีค่าพิกัดขึ้นมาให้เราแล้วค่ะ สำหรับ การ แนะนำหัวข้อการกำหนดค่าพิกัดอ้างอิงทางภูมิศาสตร์ ก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ